ส้มตำพร้อม สามสิบ ส้มตำมาละกาส้มตำ ตำมา ส้มตำ
ไอ้ร้องเพลงด้วยดิ ใครที่ไม่ได้เต้นน่ะช่วยเพื่อนร้องด้วย สาม เดี๋ยวพี่ช่วยร้องมาสามสี่ ลูก เออเริ่มให้มันได้อย่างงี้
สามสี่
ส้มตำ
สาม
ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำมาแล้วก็ส้มตำส้มตำมาแล้วก็
เปิดมานี่นะ ยอดยอด
ยอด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  บีบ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 อ้า ตัวน้อยมาคอยอยู่จานปลาร้าตัวน้อยมาคอยอยู่จาน กล้วยทับกล้วยทับ สอง
โอ้ยครับพร้อม
กล้วยทับอร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับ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 อร่อยอร่อยอ่ะใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับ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 อร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วย